แล้วมันก็ต้องมีแก้วที่สาม แล้วมันก็ลงไปที่เมาอยู่ดี ดีที่สุดคือไม่มีแก้วที่หนึ่งดีที่สุด นี่คือสาเหตุที่ผมกับภรรยาตัดสินใจเลยนะว่า เราไม่ดื่มไวน์ แม้กระทั่งไวน์เราก็ไม่ดื่ม พอเราออกมาจากที่ทำงานเดิมของเราซึ่งเขามีกฎว่าห้ามดื่ม เราเดินผ่านร้านที่เขามีไวน์ขายหลายครั้ง น้องหญิงก็เริ่มนึกสนุกขึ้นมา เฮ้ยพี่ชาญชิดเราไม่ได้อยู่ภายใต้ กฎ ในออฟฟิศนั้นแล้วจะลองดูสักจิบไหมคือเราถูกเชิญไปงานเลี้ยงหนึ่งเป็นงานเลี้ยงใหญ่แล้วเขามีงานเลี้ยงมีไวน์อย่างดี พูดง่ายๆว่าเราทานอาหารแล้วมันก็ต้องมีไวน์ บอกพี่ชาญชิดเอาไหม เราไม่ได้ทำผิดต่อใครเพราะเราไม่ได้เราออกมาแล้ว ผมบอกว่าใช่เราออกมาแล้วแต่เรายังไม่ออกจากพระเจ้าเห็นไหม ถ้าเรามีจิบแรกมันจะมีครั้งที่สองจะมีแก้วที่สามมีแก้วที่สี่แล้วในที่สุด เมาไม้ ดังนั้น เราไม่ต้องการดำเนินในความมืดต่อไปนะครับเราต้องตัดสินใจเลิกทั้งหมด อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมบังคับพวกคุณนะ อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับนิสัยของผมผมไม่บังคับใครทั้งนั้น คุณมารับความสว่างและให้ความสว่างนั้นครอบครองชีวิตคุณเองเห็นไหมคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรคุณไม่ใช่รายงานผมคุณรายงานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าหน้าที่ผมคือบอกความสว่างกับคุณนะฮะ <coughs> มิใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้มิใช่หยาบโลนมิใช่วิวาทริษยากันข้อ14แต่ท่านจงประดับกาย ด้วยพระเยซูคริสต์เจ้าและอย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอตัณหาของเนื้อหนัง การสวมเครื่องอาวุธของความสว่างคือการประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง รู้ไหมว่าเวลาคุณประดับชีวิตคุณด้วยชีวิตของพระคริสต์แล้วเวลามารมันมองเข้ามามันเกิดความกลัวนะ เพราะว่าคุณกำลังประดับด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว เห็นไหม อะไรคืออาวุธ อะไรคือเกราะกำบังของคุณ องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ตระหนักอยู่เสมอว่าไม่ว่าคุณจะไปไหนความสว่างไปกับคุณ คุณจะพูดอะไรความสว่างก็อยู่ที่นั่น งั้นให้เราเลือกอย่าให้ความมืดใช้ปากของเรา ให้เราเลือกอย่าให้ความมืดใช้ชีวิตของเราเอเมน เวลาจะทำอะไรผมมีคำถามนิดนึง ถ้าวันนี้คนที่สำคัญที่สุดจะมาบ้านคุณบ้านคุณจะเป็นไงครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสะอาดไม่มีฝุ่นถูกไหม รู้ไหมว่าคนที่สำคัญที่สุดไปบ้านคุณทุกวัน ทุกครั้งที่คุณกลับเข้าบ้านเขาก็ไปกับคุณด้วย ให้รู้ตัวเลยว่าพระเจ้าอยู่กับคุณได้ยินทุกคำที่คุณพูดเห็นทุกสิ่งที่คุณทำเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วสวมชีวิตพระองค์เถิด แล้วดำเนินชีวิตแบบพระองค์ด้วย เอเมน ถัดไปนะครับใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่8 1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่8จะบอกให้เราได้รู้ว่าการสวมอาวุธแห่งความสว่างมีอะไรอีกนะครับ แต่เมื่อเราเป็นของกลางวันแล้วหรือเป็นของความสว่างแล้ว ก็อย่าให้เราเมามาย จงสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอกและสวมความหวังที่จะได้ความรอดเป็นหมวกเหล็ก เอาล่ะนี่คืออะไรครับนี่คือชุดเกราะอีกแล้วนี่คือชุดรบอีกแล้วเอเมน พระคัมภีร์บอกจงสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอกนี่คืออะไรครับชุดรบใช่ไหม สวมความหวังที่จะได้ความรอดเป็นหมวกเหล็กนี่คือชุดรบสามสิ่งที่คุณจะต้องสวมตลอดเวลาในชีวิตของคุณ ความเชื่อความรักความหวัง มารจะโจมตีสามด้านในชีวิตคุณนั่นแหละ เคยไหมครับบางวันห่างจากโบสถ์เหลือเกิน อาจจะวันพฤหัสเข้าไปแล้ว สิ่งที่วนเข้ามาอยู่ในหัวของเรามีแต่เรื่องของสิ่งที่บั่นทอนความเชื่อของเรา บางครั้งความเกลียดชังคนนั้นคนนี้เข้ามาสุมอยู่ในหัวของเราตลอดเวลา เราคิดไม่ดีเกี่ยวกับเขาเราคิดอยากจะทำร้ายเขา เรื่องในอดีตมันย้อนกลับเข้ามานะ พอมันเข้ามามากๆเข้าเราเริ่มหมดหวังในชีวิตแล้ว อะไรที่เราอธิษฐานไปแล้วเชื่อว่าเราได้รับแล้วเราจะได้รับวันนี้เราไม่คาดหวังมันจะเกิดขึ้นสักอย่างเดียวเคยไหม ถ้าเคยแสดงว่าคุณเป็นมนุษย์อยู่นะ <laughs> ถูกไหม เกราะ คือสิ่งที่ป้องกันการโจมตีจากภายนอก แล้วมารมันคอยจะโจมตีสามด้านนี้ของคุณ งั้นสิ่งที่คุณทำได้คือคุณจะต้องสวมความเชื่อ ดำเนินในความเชื่อไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นต้องกล่าวแต่พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นเห็นไหม อย่างที่ภรรยาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ฝ่ายหนึ่งโทรมา บอกว่าที่คุยกันไว้จะทำตรงนี้ขอยกเลิก รู้ไหมพอได้ฟังแล้วถ้าไม่ระวังให้ดีมันสิ้นหวังได้ แล้วมันอาจจะ พูดอะไรไม่ถูกต้องออกไปแต่รู้ไหมว่าผมทำยังไงผมนั่งอยู่ที่หนึ่งนะทันทีที่รู้ผมหัวเราะกากแล้วบอกเขาบอกเดี๋ยวค่อยดู พระเจ้าจะทำให้ชดเชยให้ยิ่งกว่านี้ ภายในวันเดียวกันมีคนโทรมา ติดต่อที่จะให้งานทำ เอเมนพระเจ้ารู้นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราปล่อยให้ความไม่เชื่อความเกลียดชังความสิ้นหวังเข้ามาในชีวิต เราจะพลาดจากของดีที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ เอเมนงั้นทุกวันสวมตรงนี้ความเชื่อกล่าวกับพระวจนะความรักรักมันทุกคนใครทำเราไม่ดีไว้รักเอาไว้เอเมน และถ้าเกิดมามันเอาสิ่งที่ไม่ดีในอดีตที่ใครเคยทำกับคุณเอาไว้กลับเข้ามาอย่าคิดว่ามันจะไม่เอากลับมานะ มันเอากลับมาแน่ แม้กระทั่งเรื่องไหนก็ตามที่คุณบอกว่าฉันอภัยแล้วฉันยกโทษให้แล้วไม่มีปัญหาแล้วเรื่องนั้นมันก็จะเอากลับมาอยู่ดี แต่เป็นหน้าที่ของเรารายวันที่จะต้องยืนยันความรักที่มีกับคนเหล่านั้น นั่นคือเกราะป้องกันคุณ ดีที่สุดอย่าปล่อยให้มารเป็นฝ่ายชิงพูดกับคุณก่อนคุณพูดออกมาก่อนตื่นเช้าเลือกเอาคนที่แสบที่สุดในชีวิตของคุณออกมาแล้วเอ่ยว่าฉันรักเธอ เอเมนนั่นคือการสวมเกราะไว้ล่วงหน้ามีใครบ้างโดนยิงก่อนแล้วค่อยมาสวมเกราะ หลายคนมีปัญหาเพราะอะไร เพราะตื่นเช้ามาไม่ยอมสวมเกราะก่อนไม่กล่าวพระวจนะของพระเจ้าก่อนปล่อยให้ความคิดแง่ลบยิงเข้ามาก่อนแล้วค่อยมารักษาโดยใช้พระวจนะ พอถึงเวลานั้นบางครั้งมันอ่อนเปลี้ยจนไม่มีแรงจะเปิดพระคัมภีร์แล้วจริงไหม จริงไหมครับทำไมเราไม่ฉวยเวลาแต่เช้าอ่านพระคัมภีร์ชิงไปก่อนแล้วประกาศความเชื่อออกมาประกาศความรักออกมาประกาศความคาดหวังออกมาขอเน้นคำว่าความหวังนิดนึงนะครับหลายคนเข้าใจผิดนะ แม้ว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราหวัง เราจะได้ในสิ่งที่เราเชื่อก็จริงแต่รู้ไหมว่าจริงๆที่พูดมานั้นมันไม่ถูก บางคนบอกความหวังไม่สำคัญความเชื่อสำคัญกว่าเพราะเราได้ตามที่เชื่อเราไม่ได้ตามที่เราหวังอ่านดูดีๆบางข้อพระคัมภีร์บอกเรารอดเพราะความหวัง สิ่งที่ตั้งอยู่3สิ่งมีอะไรบ้าง
ความเชื่อ ความหวัง ความรัก
ความเชื่อความหวังความรักสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักแต่สังเกตว่าสิ่งที่ยังตั้งอีก2สิ่งคืออะไร ความเชื่อและความหวังความหวังก็สำคัญเท่าๆกับความเชื่อ ความหวังในที่นี้มันมีความหมายที่แตกต่างกันกับความหวังในปัจจุบันนะครับ ความหวังในปัจจุบันคือหวังแบบลมๆแล้งๆหวังว่าเขาจะรักฉัน หวังว่าจะถูกลอตเตอรี่หวังแบบนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้แค่ 0.000009 แต่คำว่าหวังในพระคัมภีร์นั้นถ้าจะแปลในปัจจุบันคือความคาดหวังว่ามันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เอเมนความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่
เราหวัง
คาดหวังเอาไว้ไม่ใช่แค่หวังลมๆแล้งๆ 0.0.01% ไม่ใช่ แต่เป็นสิ่งที่คาดหวังทุกเช้าตื่นขึ้นมาให้มีความคาดหวังเลยว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ฉันจะได้มาเดินอยู่บนเส้นทางของพระเจ้า